สวัสดีครับผม TC Channel นะครับดูเด็กๆกินอะไรกันโอ้ยอร่อยยัง หนูดีน้ำลายไหลเลย หนูดีกินอะไรลูกโอ้โห หนูดีกิน แคปปลานะครับผมแคปปลากับข้าวแล้วก็อาหารเม็ดนะครับ วันนี้ไปหาซื้อไก่ไม่มีนะครับผม ก็ต่อก็เลยซื้อแคปปลามาให้เด็กๆผสมกับข้าวแล้วก็อาหารเม็ดนะครับ เป็นอีกเมนูจานโปรดของนมเปรี้ยวนะครับ นมเปรี้ยวชอบกินแคปปลานะครับผม ข้าวเกรียบปลานะครับผสมกับข้าวแล้วก็อาหารเม็ดนะครับผมให้น้องๆได้กินกัน โอ้โหพี่เปรี้ยวเคี้ยวกรุบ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 อร่อยนะครับผม อร่อยมากเลยนะครับพ่อครับ โอ้โหเคี้ยวกรุบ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 เลยนะครับผม มันอร่อยมากเลยนะครับพ่อครับ อร่อยจริงๆนะครับผม เปรี้ยวกินอร่อยมากเลยนะครับ หนูดีเป็นไงบ้างอร่อยไหมลูก ดีบอกอร่อยดีอร่อย ดีอร่อย กินกินลูกกิน <coughs> อ่ะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตเอ้ย โยเกิร์ตโยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ตกับพี่เปรี้ยวอยู่ใกล้กันเลยโอ้โห หมากับแมวอยู่ใกล้กันเลยเป็นรักกันเลยนะครับ พี่นมเปรี้ยวไม่กัดน้องนะครับ โยเกิร์ตร้องทำไมลูก เกิร์ตร้องทำไม เหมียวร้องทำไมลูก อาหารหมาไม่ใช่อาหารแมว ดีกินใหญ่เลย ดี อร่อยดี นั่งหนูดีกินเก่งมากเลย กินใหญ่เลย เปรี้ยวกินน้อยจังเปรี้ยวทำไมกินน้อยจังลูก อาหารไม่ถูกปากเหรอลูก โอ้โหกินน้อยจังพี่นมเปรี้ยว อ่ะ ยังเหลือเยอะเลยของพี่นมเปรี้ยว กับข้าวไม่ถูกปาก กินน้อยเดี๋ยวก็กินเองนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักของน้องๆนะครับผม เจ้าหนูดีเจ้านมเปรี้ยวแล้วก็เจ้าโยเกิร์ตนะครับผม โยเกิร์ตก็กินอาหารแมวเฮ้ยทำไมผอมจังโยเกิร์ตเนี่ยฮะ โยเกิร์ตไม่ยอมกินอาหาร เดี๋ยว วันนี้ยังไม่เห็นโยเกิร์ตกินอาหารเลย เดี๋ยวให้โยเกิร์ตขึ้นมากินข้างบนก่อนเนาะ วุ่นวายกับพี่เขา มาเดี๋ยวพ่อเทนะอาหารให้มา เกิด ของตัวเองไม่ยอมกิน อยากไปกินของพี่เขา แมวซ่า ของโยเกิร์ตก็มีนะครับ อาหารแมวแลมโบ้แคทนะครับผม อาหารแมวโดยเฉพาะเลยนะครับ ของเจ้าโยเกิร์ตนะครับผม ไปดูหน่อยดีเนาะ ดีโอ้โหหน่อยดีกินอร่อยมากเลยพี่น้องเปรี้ยว น่าอยากใส่น่าอยากจะไปเที่ยวนะครับผม นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของน่ารักของน้องๆพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมที channel นะครับผมโอ้โหเด็กๆเป็นไงบ้างโอ้วันนี้ก้มหน้าก้มตากินเลยวันนี้กับข้าวน่าจะถูกปากถูกใจนะครับไปดูกันครับว่ากับข้าวอะไรโอ้โหนี่ก็คือปลาทูทอดนะครับพ่อต่อทอดปลาทูให้เด็กๆนะครับวันนี้ ซื้อปลาทูมาให้น้องได้กินกันนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้กินปลาทูนานแล้วนะครับเด็กๆจะชอบมากเลยโดยเฉพาะพี่นมเปรี้ยวนี่โอ้โหพี่นมเปรี้ยวก้มหน้าก้มตากินใหญ่เลยพี่เปรี้ยว กินข้าวกินข้าวลูกไม่ต้องสนใจแมงวันลูก แมงวันแมงวัน อ๋อรำคาญแมงวันกินกินลูกกินกินกิน ไอหมาเปรี้ยวพ่อ ไหนพ่อดูขี้ตานี่นะขี้ตาเอ้ย ขี้ตา กินข้าวลูกกินข้าว กินข้าว อ่ะ พี่เปี้ยน่าจะรำคาญแมงวันนะครับผมโอ้ยแมงวันนี่ ได้กลิ่นปลานี่ชอบจังแมงวัน แมงวันก็ยังชอบเลยนะพี่เปรี้ยวนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยถ้าเป็นปลาทูแล้วก้มหน้าก้มตาเลย นะ เมื่อวานนี้ เด็กๆได้กินแคบหมูกินได้นิดเดียวนะครับ เนื่องจากอาหารไม่ถูกปากนั่นเอง กินได้นิดเดียว ตื่นมาตอนเช้าก็ยังเหลือเยอะอยู่ นะวันนี้พ่อต่อก็เลยแก้มือด้วยการ ทำเมนูปลาทูทอดนะครับให้เด็กๆได้กินกันนะ ยังไงหนูดีอร่อยไหมลูก อร่อยค่ะพ่ออร่อยนะคะ ไอเต็มเป็นไงไอโยเกิร์ตเป็นไงบ้างโอ้โหโยเกิร์ตก็กินของโยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตก็กินของโยเกิร์ตก็มี อาหารแมวนะครับผมเป็นอาหารเม็ดนะครับ โยเกิร์ตก็ร้องอยากกินปลาทูกับพี่เขา กินไม่ได้เดี๋ยวโดนพี่เขาแงบเอานะ นมเปรี้ยวก็ห่วงนะครับ เจ้าโยเกิร์ตเอ้ยโยเกิร์ตเอ้ยโยเกิร์ตก็หิวโอ้ยร้องใหญ่เลย กินใหญ่เลยโยเกิร์ต ฟังดูหน้าชัดๆหน่อย เอาโยเกิร์ตเอ้ย เด็กกินกันนะครับอาหาร ของแมวก็คือแมวอาหารหมาก็อาหารหมานะครับผมแยกกันแยกส่วนกันนะครับผมโอ้โห เจ้าหนูดี ดูเนี่ยกล้ามขาโอ้โหวิ่งเก่งมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้ พ่อปล่อยให้ไปเที่ยวในวิ่งตามพ่อเลยนะครับผม ไปตลาดตอนเช้าๆนะครับไปทุกวันเลย วิ่งตามพ่อพ่อไปเอาน้ำแข็งก็วิ่งตามนะครับ หนูดีจะวิ่งสู้ไม่สู้นมเปรี้ยวนะนมเปรี้ยวจะวิ่งเก่งวิ่งคล่องกว่านะ เมื่อเช้านี้ พอต่อปล่อยออกไปพร้อมกันนมเปรี้ยววิ่งไปหาพ่อ ถึงตลาดก่อนนะครับผม ส่วนหนูดีมาที่หลังนะครับผม หนูดีก็กลับมาพร้อมกันกับพี่นมเปรี้ยวนะครับผม วิ่งกลับมาพร้อมกันเลย เก่งมากเลยนะครับพี่นมเปรี้ยว พี่นมเปรี้ยวคันเลยลูกไอหมาเปรี้ยวพ่อโอ้ยคันคันคันครับพ่อโอ้โหเกาใหญ่เลย กินลูกกิน แข็งแรงมากเลยนะครับผมแข็งแรงครับผมชอบกินปลาทูนะครับ ขอบคุณแม่ กันขอบคุณแม่ยุขอบคุณแม่หมวยขอบคุณแม่ฟ้านะครับ ขอบคุณพี่ฟ้ามากเลยนะครับที่ส่งอาหารมาให้น้องๆนะครับ อาหารน้องๆก็20ถุงละ20กิโลเลยนะครับ1ถุงนะครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับน้องฟ้า เป็นนางฟ้าของเด็กๆนะครับผมนี่ส่งอาหาร เม็ดมาให้นะครับผม นี่กล่องนี้ไม่เกี่ยวนะครับกล่องนี้ <laughs> กล่องสีเขียวนี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> กล่องสีเขียวนี่ก็ต่อ เอาซิปกล่องมาใส่ขวดนะครับผมเก็บขวดนะครับผม เก็บขวดขายเป็นรายได้พิเศษ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปความน่ารักของน้องๆนะครับน้องๆกินข้าวหมดแล้วโอ้พี่น้องเปรี้ยวกินอิ่ม กินเยอะมากเลยหมดแล้ว ส่วนเจ้าหนูดีก็ค่อยค่อยกินนะ กินแบบผู้หญิงนะครับกินแบบง่ายๆเรียบๆไปก่อนเนาะ ดีจะกินช้ากว่าพี่นมเปรี้ยว